วันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยโซ่ไฟฟ้านะฮะของ Prostormer ขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะ ว้าว ว้าว โอ้โห เตียน <laughs> ทีนี้ สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปะปีนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยโซ่ไฟฟ้านะฮะของ Prostormer ขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะนี้ผมสั่งจากสั่งซื้อจาก LAZADA นะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับตัดแต่งกิ่งไม้นะครับผมสั่งซื้อมาเพิ่งมาถึงนะครับสิบวันนะครับสิบวันมาถึง Prostormer Made in China นะครับตัวนี้ดูกล่องกันครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็มาดูข้างในกันเลยผมเอามาไว้ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับอันนี้จะไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับ ข้างในเราเอาออกมาก่อนนะครับ อ้าวข้างในก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับนี่เป็นแบตเตอรี่นี่เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่บาโซ่อันนี้ขนาดสี่นิ้วนะครับอันนี้เป็นโซ่นะครับอันนี้อ c เซสซอรี่ก็มีประมาณนี้มีไขควงมีประแจนะครับอันนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ สำหรับแบตเตอรี่ที่ผมสั่งก็จะเป็นชุดเซตนี้นะครับจะเป็นรุ่น ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะสองแอมป์อาวนะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับแบตเตอรี่ให้มาหนึ่งก้อนนะครับเซตนี้ให้มาหนึ่งก้อนสำหรับที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น Input หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะฮะ Output ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับสำหรับโซ่ก็สี่นิ้วนะครับเนี่ยเขาใส่ใจมากเลยสำหรับปลั๊กไฟนะครับเขากลัวใส่ปลั๊กไฟบ้านเราไม่ได้เนี่ย เขาใส่ใจน่าดูเลยตัวนี้ก็เป็นสามขานะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับอ่าทีนี้เราก็มาเริ่มประกอบกันเลยครับทีนี้เราก็ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ โซ่นะครับทีนี้ผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับทีนี้ผมจะไว้ด้านบนนะครับทีนี้ไว้ด้านบนคมมันจะอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ จะเล็กนิดนึงนะครับสี่นิ้ว อันนี้สเตอร์นะครับสเตอร์สกรูตัวนี้สำหรับไว้ปรับนะครับตัวนี้ไว้ปรับปรับความตึงของโซ่นะครับตัวนี้สำหรับใส่ใส่ตรงนี้นะครับตัวนี้ จะรูตรงกันแล้วก็ทำการใส่เลยครับทีนี้ อันนี้ก็ดึงขึ้นนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปสเตอร์นะครับ รูไม่ตรงเราปรับปรับสกรูเนี่ย อันนี้ยังหย่อนอยู่นะครับตัวนี้ยังหย่อนหย่อนหย่อนอยู่ทีนี้ผมจะกดไว้นะครับทีนี้ผมจะปรับให้ตึงนะครับนี่ฮะไขควงแฉกนะครับตัวนี้ขันเข้านะครับขันเข้า ให้ตึงๆไว้ก่อนก็ได้นะครับตึงๆไว้ก่อน ให้ร่องมันตรงสเตอร์นะครับตัวนี้ โอเค ทีนี้เราก็ทำการใส่ฝาครอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะครับ ฝาครอบสเตอร์ให้รูตรงกัน ตัวนี้ก็จะมีเดยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตประมาณเบอร์สิบนะครับ ตัวนี้น็อตเบอร์สิบ อันนี้อย่าเพิ่งตึงนะครับ ทีนี้เราก็หมุนก่อนนะครับ อันนี้ยานเห็นไหมครับ ยาน เราขันนะครับ ขัน ขันตัวนี้นะครับ ขันเข้านะครับ ตัวนี้ขันเข้าไปเลย เนี่ยให้มันหมุนได้นะครับ ตัวนี้ หมุนได้คล่องละ ทีนี้เราก็เช็คดูอีกทีนะครับ เช็คความตึงของโซ่นะครับ อันนี้รู้สึกจะหย่อนไป ขันเข้าอีกนิดนึงครับ อ่าประมาณนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้ ทีนี้เราก็ทำการล็อกเลยนะครับ ให้มันหมุนคล่องๆนะครับ ตัวนี้ โอเค แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ใต้ฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเฉยๆเนี่ยนะครับ อ่าสำหรับตัวเครื่องนะครับ มาดูตัวเครื่องกันก่อน พอดีสเปคอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นของ Prostormer นะครับ cordless chain saw นะครับ เป็นอุปกรณ์ไร้สายนั่นเอง โมเดล พี เอส บี เอส สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับโมเดลรุ่นนี้นะครับ rate voltage ก็ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ดี ซี นะครับ Saw blade speed ความเร็วของตัวนี้นะครับเลื่อยโซ่เนี่ย ห้า เมตรต่อวินาที Made in China โอเค สีสันก็ดูดีนะครับ การ์ดก็มีมาให้นะ ตัวนี้การ์ด เนี่ย ง้างได้ แต่ความเร็วรอบมอเตอร์ไม่มีนะครับ ไม่มีบอกมา ตัวนี้ก็จะเป็น safety นะครับ ถ้าไม่กดตัวนี้กดตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราต้องกดก่อนนะครับ กดกดแล้วก็ เวลาใช้งานนะครับ โอเคสำหรับด้ามจับก็ไม่มีพัดไม่มียางนะครับ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็โอเคเบาประมาณโลสักโลนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับราคา หนึ่งพัน <laughs> ผมซื้อมาตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ เอาไว้ตัดแต่งกิ่งไม้ก็สี่นิ้วนะครับ ตัวนี้สี่นิ้วก็ถือว่าโอเคดูดีนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใส่น้ำมันเครื่องเบอร์สามสิบ สี่สิบก็ได้นะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหยอดตรงนี้นะครับ หยอดโซ่เพื่อไม่ให้มันร้อนนะฮะ ให้มีความหล่อลื่นบ้างนะครับ โซ่นะครับ เราอย่าลืมน้ำมันลื่นหล่อลื่นด้วยนะครับ ทีนี้ก็เราก็ อ๋อพอดีผมลืมเช็คแบตเตอรี่เต็มไหม เรามาวัดวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ อย่างนี้เอาออกก่อนนะครับ อ๋อ ก็กดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่เลยครับ เราก็มาเช็คแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด โวลต์จริงไหมนะครับ ปรับมานะครับ วัดไฟ ดี ซี นะครับ แล้วก็จิ้มเลยนะครับ จิ้มเข้าไปเลย โอเค ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ถือว่าผ่านนะครับ Prostormer นะครับ ตัวนี้ เลื่อยโซ่ ทีนี้เราก็ประกอบเข้าไปคืนเหมือนเดิม ดันเข้าไปเลย ครับเราก็ไปทดสอบการตัดไม้กันเลยครับ ครับทีนี้เราก็มาการทำการทดสอบตัดเลยนะครับทีนี้เราก็หยอดน้ำมันก่อนนะครับนี่ครับ หยอดให้มีความลื่นหน่อยนะครับ โอเคทีนี้เราก็เอาไม้เล็กๆก่อนนะครับอันนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับผมก็ยังไม่ได้ลองตัดนะครับอันนี้มาทดสอบพร้อมๆกันไปเลย นะครับ ว้าว ว้าว โอ้เยี่ยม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 อันนี้เป็นไม้ชมต้นชมพู่นะครับทีนี้ก็จะเป็นต้นมะเฟือง โอ้สุดยอด สุดยอดเลยครับวัตถุของของผมวัตถุประสงค์ของผมนะครับนี่เลย นี่เลยคือว่าพกพาง่ายครับปีนขึ้นไปเลยได้เลยนะครับ สำหรับบันไดนี้ผมก็ทำเองนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูงานช่างสัมปะปิ อี พี สี่สิบเจ็ด นะครับบันไดของผมทำเองนะครับตัวนี้ โฆษณาซะหน่อย <laughs> อ่ะนี่เลย ขึ้นตัดเนี่ยมันสบายครับพกพาง่ายนะครับตัวนี้ซ้ายขวาก็ได้นะครับทีนี้ปกติผมถนัดขวานะครับ โอ้โห เปลี่ยน <laughs> ทีนี้ อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเราก็หั่นมาเป็นฟืนนะครับทีนี้ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ลองลองจนไม่อยากหยุดครับท่านผู้ชมโอ้หนึ่งพันบาทผมว่าคุ้มเลยเนี่ยไม่ร้อนด้วยเนี่ยถือว่าดีนะครับ เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะครับไม่ใช่ brushless นะฮะคุ้ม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 ของจากประเทศจีนเขานะครับ อ่าข้อดีนะครับพกพาง่ายนะครับปีนปีนขึ้นปีนลงสบายสบายเบาๆก็ประมาณโลเดียวนะครับตัวนี้โลเดียวไม่ต้องเสียตังค์เติมน้ำมันเพียงแต่เราชาร์จแบตแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับแบตก้อนนี้ที่ผมชาร์จดูก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแต่ว่าแบตมันก็จะมีแรงกว่านี้ก็มีเป็น สี่ แอมป์อาวร์นะครับก็มีขายโซ่ก็มีขายนะครับอุปกรณ์ไม่ต้องห่วงเขามีขายหมดนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เอาให้หมด